หมอครับในยุคที่คนรู้เท่าทันขนาดเนี้ยยังมีกลโกงโปรแกรม Ulthera อยู่อีกเหรอ
มีสิคะ นั่งลงก่อน เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟัง ต้องมาบอกกันก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วโปรแกรม Ulthera เนี่ยเป็นโปรแกรมที่มีต้นทุนสูงมากๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีกลโกงเพื่อ 1 ลดต้นทุนของคลินิกลง แล้วก็ 2 ได้กำไรมากขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เราต้องดูก่อนเนาะว่าเครื่องที่เราใช้เป็นเครื่องแท้จริง ๆ หรือเปล่านะคะ มาจากบริษัทที่เขาขายเป็นตัวแทนจำหน่ายจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องที่หน้าเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เครื่องแท้เนี่ยก็มีอยู่เยอะแยะไปนะคะ ข้อ 2 ถ้าเป็นเครื่องจริงแล้วอะเราได้รับการยิงจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ในตัวของโปรแกรม Ulthera เองอะค่ะ มันจะมีคำว่า training mode ค่ะ โหมดเนี้ยเอาไว้ให้แพทย์เนี่ยจำลองการยิงคนไข้จริง ๆ ค่ะ เป็นการฝึกมือของหมอนะคะ เราจะสแกนเห็น SMAS จริง ๆ กดมีเสียงทุกอย่างเหมือนการยิงจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าเป็นการ training เฉยๆนะคะช็อตไม่ได้ออกจริง ๆ ถ้าเกิดว่าคุณได้รับการยิงด้วย training mode เนี่ยคุณจะรู้สึกสบายเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ อย่าสับสนกับโปรแกรม Ulthera Prime นะคะ โปรแกรม Ulthera Prime เนี่ยถึงจะเจ็บน้อยกว่าจริง ๆ แต่ก็จะยังรู้สึกอยู่ค่ะ ข้อ 3 นะคะ การทำโปรแกรม Ultherapy เนี่ยไม่จำเป็นต้องปิดตานะคะ เราอะสามารถมองเห็นจอได้พร้อมๆกับคุณหมอค่ะ แล้วยิ่งถ้าเป็นตัวของโปรแกรม Ulthera Prime เนี่ยจอจะใหญ่ขึ้น ไม่ใช่แค่หมอมอง SMAS ได้ชัดเจนอย่างเดียวนะคะ คนไข้เนี่ยก็สามารถดู SMAS ไปกับหมอด้วยได้ค่ะ แล้วก็สามารถดูได้ด้วยว่าจำนวนช็อตเนี่ยเท่ากับจำนวนที่คุณหมอเนี่ยประเมินให้เราตั้งแต่แรกหรือเปล่าช็อตต้องเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าที่ไหนบอกว่าการทำ Ultherapy แล้วต้องปิดตาอาจจะต้องถามนะคะ ว่าเป็นเหตุผลอื่นหรือเปล่า เพราะว่าการทำโปรแกรม Ultherapy อะค่ะ ไม่จำเป็นต้องปิดตาค่ะ
โหแล้วงี้จะเลือกทำโปรแกรม Ulthera ที่ไหนดีถึงจะไม่โดนครับ
ถ้าเกิดว่าไม่โดนหลอกก็ต้องที่ DSK แน่นอนค่ะ เพราะว่าที่ DSK เนี่ยเราเป็นเครื่องแท้สามารถยิงโดนจริง ๆ แล้วพอยิงเสร็จสามารถขอดูได้เลยนะคะ ว่าจำนวนช็อตที่แพทย์ประเมินกับหลังทำเสร็จเนี่ยเท่ากันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากปรับรูปหน้า หรือสนใจโปรแกรม Ultherapy เนี่ยสามารถเข้ามาพบแพทย์ DSK ได้ทุกท่านทั้ง 7 สาขาเลยนะคะ